ในคลิปนี้นะครับเราเล่น Minecraft กันนะครับแต่ว่า Minecraft ในวันนี้นะครับคือว่าเราจะทำการไปตามล่าเพื่อนๆของเรานะครับผมเพื่อนๆของเราทำการจบเกม Minecraft ได้แต่ผมมาเป็น Punisher นะครับในเกมนี้แล้วผมจะทำการตามล่าเพื่อนๆแล้วฆ่าพวกเขาทิ้งให้หมดนะครับก่อนที่เขาจะจบเกม Minecraft ได้คลิปนี้เป็นไงไปดูกันเลยครับผมป่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนถ้าเกิดรู้จัก Punisher นะครับคือ Punisher เป็นตัวละครใน Marvel สุดเท่นะครับน้องๆคนไหนนะครับชอบ Punisher ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมไปกดหัวใจให้ไปดูกันเลยครับผมป่ะเอานะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับในวันนี้อยู่กับผม2 3ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ของเรานะครับผมวันนี้เล่นแมนที่ฮีโร่กันนะครับนั่นคือ The Punisher ครับ The Punisher คือว่ามันจะเป็นอารมณ์ไงนะบัง
ครับผม เป็นแบบว่าศาลเตี้ยศาลเตี้ย
เป็นสารเตี้ยคล้ายกับแบทแมนครับแต่ก็ไม่ใช่แบทแมนเป็น
คอยกำราบคนร้าย
Punisher เป็นคนที่แบบถือปืนไล่ฆ่าพวกคนร้ายในวันนี้นะครับเพื่อนผมไม่จบเกมไหมครับไม่ได้ผมไม่เพื่อนผมจบเกมไหมครับถึง5คนแต่ผมต้องฆ่าพวกเขาให้ได้นะครับถ้าเกิดผมฆ่าพวกเขาได้พวกเขาจะตายก็คือจบเกมไปเลยนะครับผมก็คือแต่ละคนมีชีวิตแค่ชีวิตเดียวอ่ะขอให้ทุกคนเอาตัวรอดให้ดีไปจบเกมไหมครับกันเลยเดี๋ยวแล้วพวกเขาตอนนี้พวกเขามีของเต็มครับเหมือนพวกเขาเป็นผู้ร้ายวายร้ายที่กำลังจะจบเกมครับส่วนผมต้องแอบไปฆ่าเขาทีละคนนะครับผมมาภารกิจนี้เป็นไงไปดูกันเลยฮะโอเคครับตอนนี้ครับเราค่อยๆไปไล่ล่าพวกเขาดีกว่าฮะผมให้เวลาเขาวิ่งไปทำการ1
ต้อง เริ่มเลยปะ หนี
นาทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยไปแอบไล่ล่าเขาโอเคโอเคโอเคเขากำลังวิ่งอยู่ครับผมไม่รู้ว่าเขาตามไตเดอร์ไปหรือเปล่าโอเคฮะ
ไปด้วย
เราต้องชาร์จนี้ไปก่อนฮะแล้วก็
เอ้ยมีคนจะยิงผมมีคนจะยิง
อะไรอ่ะ
โอเค sniper พลาดครับรอบนี้เดี๋ยวผมขอทำการแอบไป sniper อีกนิดนึงโอ
ผม มีคนจะยิงผม
ไอ้ creeper
เคครับตอนนี้ครับผมต้องทำการไปไล่ล่าพวกเขานะฮะผมรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ใกล้ๆกันเองนะฮะ
ไม่ใช่เด็กน้อยที่ประหลาดเป็นเบน
เอ้าสวัสดี
อุ้ย
เทน
โอเค
พวกเรา
ต้องมีเพลงประกอบปะเนี่ย
ไปหา Ender เลยได้ไหมอะตอนเนี้ย
ไปครับตอนนี้คือผมต้องค่อยๆไล่ล่าเขาว่ะผมจะไล่ล่าแบบเงียบๆแล้วกัน
เราไม่ต้องหาของแล้วนี่
ให้มันดูแบบระลุ้นระทึกหน่อยอยากไปหาเด้อก็ไปหาเลยดิครับใครห้ามหรอครับ
โดดจากภูเขามาโอ้โหย กะว่าจะวางน้ำไงเออกระแทกไปทีนึง
ร้อยเรียบร้อย
แทกไปทีนึง
ครึ่งหลอด
เกือบตาย
หนีหนีตองหนีหนีหนีตองหนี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 ตองหนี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 ให้ไวเลย
อ้าวสองคน ทำไมสองคนนั้นอยู่ตรงนั้นล่ะฮัลโหล
เร็ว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 กูเห็นกูเห็น
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเลยแต่
ยีสตาย
ที่ อันนี้พร้อมเลยพร้อมตายจัดจริง
หนี หนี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 
No, oh no.
ยังไม่โดนเท่าไหร่ค่อยๆไปแล้วกัน
มัน take aim แล้วมัน
ๆพี่
take aim แล้วหนีหนี
พี่มอนน่าจะเลี้ยงท่านซีโออยู่แน่ๆเลย
ใช่เหรอท่านซีโออยู่กับผมท่านซีโออยู่
เลี้ยงอะไรอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ
ซิลอยู่ตรงนู้นอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
กับผม
เราต้องค่อยๆไปนะครับเพราะว่า
นี่แหละพี่
เราเป็นแบบว่าเขาต้องแบบว่าเป็นเหมือนอัศวินรัตติกาล
เฮ้ย
ค่อยไปค่อยๆไปกระโดดไง
ค่อยๆกดคลิปรัวๆไว้เวลาจะลงเขาทีแม่งน่ากลัว
เออเคย
ค่อยๆต่อ
แรง
มันเป็นสถานะโก
พี่ ทำไมพี่ทำไมอะ
ค่อยๆไปไอ้หนุ่ม
Oh no
วิ่ง
no
ฮึบ
no.
ไปโดด
เขาอยู่บนภูเขาเนี่ยไว้ทุกคนเป็นภูเขาทุ่งหญ้าสูงซึ่งแน่นอนว่าผมก็ต้องไปไล่ล่าเขาทีละ
ดีนะ
อืมพี่ถึงพอดี
คน
ดีนะกูหนี
โอ้
ผมต้องฆ่าคนที่แตกแยกชาวบ้านเขาก่อนแต่ผมก็กลัวตามเขาพวกเขาไม่ทันนะสิ
ระวังนะตามกูมา
เพราะ
คิดดีๆคิดดีๆ
ผมไม่มี Eye of Ender ด้วยนี่คือประเด็น
คิดดีๆคิดดี
ทำดีมากเลยครับบางที่แยกออกมา
เดี๋ยวจะไปฟาร์มก่อนเปล่า
จะพาทำไมอะ
โอ้โห โอ้โห
ฟาร์มไอแอมเบเดอร์ก่อนเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้าไอตองตาย
เรียบร้อยบายบาย
โอเคครับแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าไม่ตายฝีมือผมผมจะทำการให้ตองเกิดใหม่เดี๋ยวไม่มีชุดเกราะนะครับ
โอ้
ลาก่อนชุดก่อนลาก่อน
โอ้โห จนเลย กลับเดินกลับไปเอาได้ไหมวะ
อยากกลับมาเอาก็ลองให้เพื่อนๆหาให้ดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวตอนนี้ข้างหลังผมก็
แบบพวกเหล็กอะไรเงี้ยชุดเกราะลงชุดเกราะเหล็กอะไรเงี้ยสักนิดนึงก็ยังดี
ฮะ
หาต้องหาเหล็ก
สอบเราเจอประตูเก่าแล้วอะพี่
ใช่เหรอเจอแล้วเหรอ
ประตู Nether อะ
เอา
ทำไมถึงมีอะไรยิงกูวะ
ผมหามานานมากเลยอะผมยังไม่เจอเลยอะ
ก็เดินตรงไปได้กูเจอน่ะตรงแม่น้ำอะนะ
ทุกคน มีคนตามกู
ไปดีแล้วไปดีแล้วไปดี
ประตู Nether ใครอะทำไมประตู Nether เป็นอย่างนั้นอะ
ตอนแรกผมไปจุดไว้มันมี obsidian ในสองอันแล้วก็เลยแปะแปะก็จุดได้เลยดีมาก
อุ้ย
ไปนรกทำไมอ่ะ
ครับวิ่งพี่วิ่งมีเรือไหมพี่พายมาเลยพี่โอเคผมว่า
ไม่มี
ดูสิกูเล้าอยู่
โอเค
เออว่ะ
น่าจะเป็นทิศเดียวกับพวกแกนะคิดว่าน่าจะเป็นทิศเดียวกับพวกแกแต่พี่ออกขวา
หาประตูเดี๋ยวา
ไป
อืมไป
ค่อยๆวิ่งไปนะครับทุกคน
ไปแล้วไปแล้วน่าจะตรงไปมั้ง ใช่ปะพี่ไอตรงไปใช่ปะ
ไปมันจริงอะไร
ไม่กูไม่ได้อยู่มึง
วะ
เอ้า
อะไรวะนั่นอะโถเอ้ยนั่งเรือซะได้ แย่จริงเอาว่ะสายเซียนได้วิ่งว่ะเขานั่งเรือกันแล้วว่ะทุกคนเอาไงดี
อืม
เปลืองแรงนิ้ว
เรื่องแรงนิ้วด้วย
เรื่องนั้นนิ้ว อันนี้จริงอันนี้จริง ขี้เกียจมานั่งกด
มันตามกูมาเหรอเนี่ย
พี่เกดกด
มานั่ง
มันตามกูมา
spacebar ไง
เออใช่กด spacebar กด shift เลยกูกดตาย
มันอย่าตามกูมา
โอเคทุกคนเขาจะค่อยๆไปนะครับผมไม่รู้ว่าฝั่งหนูพวกนั้นฝั่งหนูเขาอยู่ไหนกันหมดแล้วอะแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆไปแล้วกันเนาะ
มันไปตามแก๊งนู้น
ยิงไม่โดน
ทำไมช่วงนี้เขา ดูปากแซ่บๆแปลก
เอาเว้ยเอาเว้ยเทพไมค์คราฟว่ะเทพมายคราฟว่ะปากแซบเกิน
เออปากแซ่บกับ
ผมว่าผมไม่ได้ขับซิกแซกนะพี่นะ
อินเนอร์ลังทอง
อะไรนะผมว่าผมไม่ได้ขับบิ๊กไบค์นะพี่
เออผมได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันอะไรไม่ได้ขับบิ๊กไบค์อะไรวะ
ไม่ได้ ไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับซิกแซกไง
ผมว่าผมไม่ได้ขับบิ๊กไบค์นะพี่นะ
อะไรไม่ได้ขับบิ๊กไบค์
ไปพี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลยพี่วิ่ง
เอาล่ะผมต้องค่อยๆแล้วตอนนี้ ศัตรูอยู่นิ่ง
ค่ะ
ชื่นชอบ
อุ้ยจบ
เอ้า
ไอเวนเลย
ไม่
ขึ้นมาพี่ผมรอพี่อยู่พี่พี่เขา
ดู
ไปเลย
ยิงอยู่พี่โอ้ยเฉียดหัวนิดนึงแต่ไม่โดน
เอ้าผมเลยเหรอโอ้ยผมถึงประตูแน่เลยว่ะดูทรง
ไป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 ทำประตูรอรอเลยไปเลยไปเลย
ถึงแล้วเหรอ
โอ้โหชัน
ผมไม่รู้อ่ะตอนนี้มันพาผมเดินกลับแล้วอ่ะ
เอาตัวรอดให้ได้พี่ผมไปแล้วพี่
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โทษทีนะ
อย่าเพิ่งทิ้งซอฟ
มึงฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
<laughs> โทษทีนะ
ไอเจ๊
มันโอ้ยโอ้ยลุมเฉย อันตรายอันตรายเย็นไว้น้องชาย
ตรงนี้ก็ตันแล้ว
เย็นไว้น้องชาย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว Punisher ผมจะไม่สู้อย่างนี้ว่ะผมต้องทำการไปหนีก่อนดีกว่าแล้วเล่นแบบแบทแมน
เอาไม่สู้เหรอใช่เหรอ
มีชั้นเชิงไงเล่นมันมีชั้นเชิง
อืมจะจำเพื่อนพี่ไปไปดีกว่า
ช่างมันเถอะพี่ไปดีกว่า
อ่ะโอ้โหนี่ขนาดอยู่ระยะใกล้นะพี่ยิงผมไม่โดนเลยพี่อะไรเนี่ย
โอ้ยของกินก่อน
อะไรอะไร โอ้ยกันได้หมดเลยเกิน
เฮ้ยผมเลยมาไกลมากเลยอ่ะ
เออ
ชิบหาย
เออ
ผมเหลือดวงตาแค่หกดวงตา
มีตรงนี้ด้วย
ไอ้คิวโดนระเบิดตายไปแล้วโอเคครับตอนนี้นะครับมีคนโดนระเบิดตายไปแล้วคนหนึ่งนะฮะก็ของกระจัดกระจายผมได้ทำการเก็บดวงตาเนอร์เข้ามาด้วย
ไม่นะ
ก็ไอตรงที่เราขึ้นเรือ
ใครใช้มีอยู่ในที่ที่ไกลมากๆที่มหาไม่เจอหรอก
นี่เป็นไงเขาเรียกว่าบัฟ
จริงไกลจนกูไม่เห็นคนอื่นแหละ
คือว่าตอนนี้มีคนเลยประตูดีเอ็นไปเยอะมาก
จริงเหรอ
ทุกคนเลยทุกคนเลยปัง
เป็นการเล่นเกมที่รู้สึกหงุดหงิดที่สุดเลย
อุ้ย
ใช่จะตายอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับตอนนี้ครับผมได้ทำการที่ว่าผมวิ่งกลับมาใหม่แล้วนะครับแล้วพวกเขาก็ยังมีชีวิตกันอยู่อีกแล้วนะครับผมตอนนี้แต่ว่าตองเนี่ยตายถาวรไปแล้วก็จะหายสาบสูญไปนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆ
กันเลยแยกกันเลยแยกกันเลย
เนี่ยพี่ดูผมดิผมได้ชุดเกราะพี่มอนมาแล้ว
เฮ้ยชิบแปลกแล้วชิบแปลกแล้ว
โอ้ยตาย
เอ้ย
ลงมัน
โอ้ยอย่าลงอย่างนี้ดิวะโอ้โหอย่าลงกันอย่างนี้สิ
โอ้โหเจอน้ำอีก
โอ้โห
ทุกคน
อะไรเนี่ย
รู้จักเปล่าเอ้ยหวัดดีทุกคนเห็นในมือนี่ไหม
อะไรครับ เฮ้ยเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนชิบหายเขาตีบอม ลบลบ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนเห็นมือนี่ไหมว่ามันคืออะไร
ไอ้ตัวไป
ไอ้นั่นอะ What the fuck บู
โอ้โดนน้ำไม่มีผล
โอ้ยตกมาเจ็บตกมาเจ็บ
เสียงวิกฤตหัวเราะแม่งโคตรทุเรศ
เอามาไงเอามาไงเรานับไม่ได้ผลนะจ๊ะ
อ้าว สวัสดี อ้าว อยู่ด้วยสิกิต
เฮ้ยแล้วเจอเปล่า
นั่นอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ซีวีเดียลงมาทำไม
อ้าว โอ้ มองไม่เห็น
โอ้รีบขุดลงแล้วรีบขุดลงแล้วทุกคนเราจบเกมมาครับกันแล้ว
ฮีโร่
สนใจมีใครเอาชุดพี่มอนไหมนะผมว่าอยู่กับผมก็คงตายเหมือนเดิม
เอามีดิ
เหมือนเดิมทุกครั้งตลอดเวลาผมเข้ามาแล้วอ่ะเข้ามาเลย คือด้วยที่แทนมันต่ำมากเลยอ่ะเวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่ชอบเลย
กูชอบไม่แหลก
ไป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 ยิงเลยไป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 ไปไปไป
ไปเลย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 
ยิงยังไงวะเนี่ย เกิดมาไม่ค่อยได้ยิงซะด้วยกู
ไม่ค่อยได้
โอ้โหชิบหาย
จะให้จับคน
Yo yo กิดคิงนะ let's go อุ้ย
ว่าไงว่า
อุ้ย
กิจมึงเป็นคนเดียวที่มีธนูนะเว้ยกิจ
ไงว่าไง
เอาวะ Enderman จัดการมัน
โอ้ชิบหาย
Enderman จัดการมันไอ้กิจเหลือชีวิตเดียวแล้วตอนนี้
พี่ชอบกล้าครับพี่
โอ้ย
มันจะฆ่า
ใครยิงวะ
ผมเอง
ตายแล้วจบ
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยวิกฤตไปแล้ว
เธอหา FC ก่อนดิ จัดการมาเลย Enderman ลูกพ่อ
สี่เลย
กาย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 
โอ้ยจะตายแล้ว
จัดการมาเลย Enderman ลูกพ่อ
กายใต้ตีนมึงอ่ะโอ้โหไอ้กายบินได้
อุ้ย
ตอนนี้กิกเนอร์ตายถาวรแล้วครับเอ้าตัวเหมียวก็ตายคนหนึ่ง
ยาย
ไปฟอร์ไมเพชรอ่ะดำไม่อ่านเนี่ย
เอ้า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตายคือตาย
บัง บัง บังเห็นข้างล่างไหมน่ะ
เออ
เรียบร้อยอีกคนหนึ่งตอนนี้ครับผมตอนนี้บิ๊กมัมกี้เหลือชีวิตเดียวครับบังเหลือชีวิตหนึ่งครับกายก็มึงไปก็ได้ไฟฟ้าเพชรไม่นับแล้วกันโอเคตอนนี้เหลือ3คนนะครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เราต้องทำการฆ่าอีก3คนได้แล้วก็จะจบเกมกันแล้วนะฮะเห็นครับตอนนี้ครับผมแต่ละคนเหลือทีละคนละชีวิตนะครับทาง
อะไรพี่
Punisher ผมต้องจัดการเขาให้ได้
มาหลังเสา กายมาหลังเสามาหลังเสา
พี่กิตคิดถูกด้วยแหละพี่ได้ผม
ถูกแล้ว
ไปดีกว่า
แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อุ้ยเจ็บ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 ตาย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 งานนี้ไม่ตาย เอ้ยแต่เขาไม่ยอมตีผมต่อเมื่อกี้เลือดผมเหลือ2หัวใจแล้วเนี่ย
รอจัง
เฮ้ยนูรัวเลยขนาดนั้นน้อง
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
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 โอ้
sniper rifle
ต้องไปวิ่งกลับใหม่อีกทีนึงสวยละงานนี้ผมว่าต้องใช้เวลาตั้ง10
เฮ้ย เออ
นาทีถึงวิ่งกลับมาได้ผมจำพิกัดได้อยู่ผมจำพิกัดได้อยู่ทุกคนไปมา
สืบทอดด่วนเร็วสืบทอดด่วน
ขออีกรอบแล้วกันนะครับน้องๆไป
พี่ซ้อมเก็บนะพี่พี่ซ้อมเก็บนะพี่พี่ซ้อมเก็บ
มังกรก็ตายแล้วชิบหายแล้วไม่ตลกแล้วงานนี้
สืบทอดธนูของโกงมากสืบทอด
ไม่ตลกแล้วงานนี้ไม่ตลกแล้วงานนี้
เร็วเร็วเร็วลงมาเร็วมังกรลงมาเร็วลงมาเร็ว
ตลกเหรอวะ
ดูพี่
บังไปสืบทอดธนูก่อน
บอลมาแล้ว
มีโล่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 
มันไม่ใครสืบทอดเลยอะไอ้กาย
ไป
โล่ยื้อไว้โล่
เนี่ย
อะไร
ยื้อไว้
ของดี
โอ้
เขาอยากใช้เตียงกันนั่นแหละนั่นแหละเจอหรอก
ย มังกรลงมาแล้วสวยแล้วงานนี้
กาย กายเราทีพีทีพีทีลองดู
บัง บัง
กายที
ตุ้ม
แล้วเรามายืนดูจากมุมสูงกันดีกว่า
ขาบูม อะไร เอ้า
แย่
โอเคครับตอนนี้ท่านซีโอตายไปแล้วครับผมเหลือแค่บังคนเดียวแล้วฮะถึงเวลาจบเกมกันแล้วหนู เฮ้ยเพราะว่าเรานี่มันไม่ตลกเท่าไหร่แล้วนะ เอ้าทำอะไร เอ้า เขากำลังทำอะไรของเขาอยู่เอ้า
อ้าว ไปแล้ว
รู้สึกก็จบเกมมาได้แล้วนะครับทุกคนครับก็คือว่าผมก็เป็นฝ่ายชนะในเกมนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมฆ่ามังกรโชว์ไว้ทีนึง โอ้มังกรโง่ๆดิโอ้
จะตายอยู่แล้ว
โอเคครับตอนนี้เราก็จบเกมแล้วนะครับผมมังกรก็ถึงเวลาตายกันแล้วนะ
มันค่อยงง
โอ้
มันไส้
อะไร
เราฆ่า
โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ผลที่เชื่อก็ถือว่าภารกิจในวันนี้ผมสำเร็จนะครับในการฆ่าทุกคนนะอาจจะดูวุ่นวายหน่อยเพราะว่ามีคนหลุดบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยก็ได้
เรามาดูตองดิเรามาดูตองดิ
อยู่ครับ โอเคทุกคน
โตเกีย
พี่ที่
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับผมจะลาจากทุกคนด้วยศพไอ้นี้แล้วกันนี่ทุกคนมาดูมา
ตองผมกำลังทำ <laughs> สีวิไล ตองไม่น่าตายเลยโอ้โห
โอเคทุกคนตอนนี้ก็จบเกมแล้วนะ
เผาเผา
เผาเผา
ครับ
ครับผม
ถือว่าอันนี้เป็นศพนะครับเป็นศพบูชายันให้กับ
เผา
Punisher นะฮะไป
ใช่เผาเผาเผา
เผาโอ
ครับผม
เคทุกคนลาก่อนนะครับ
ไป
ก็
โอ้
กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
อย่าลืม IP แฟนที่เฟิร์สไว้ด้วยนะครับลาก่อนตอง IP
โอ้ไม่ได้เลยตอง
2020 2022 บายโอเคลาก่อนทุกคน